ค่ะ ชื่ออาจารย์หน่องนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุพิชชาโตวิวิชญ์นะคะ จากคณะสถาปัตย์ศิลปากรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปานทิพย์ ลิขชัยนะคะ หรือว่าชื่อต้าค่ะ เป็นประธานชมรมเกสรลำพูค่ะ แล้วก็ทำงานเรื่องของการจัดการการท่องเที่ยวชุมชนอย่างสร้างสรรค์ โดยคนในชุมชนค่ะ แล้วก็นำน้องๆ เด็กและเยาวชนในพื้นที่มาทำงานร่วมกันในนามของไกด์เด็กบางลำพูค่ะ
สำหรับหัวข้อ Human Library ในครั้งนี้นะคะ คือจะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่าการออกแบบผู้คนและก็ชุมชนนะคะ
ก็จะเป็นเรื่องของการที่มีนักออกแบบหรือว่าสถาปนิกต่างๆนะคะ มาช่วยกันออกแบบอย่างสร้างสรรค์ในมุมมองและก็มิติต่างๆในพื้นที่ของบางลำพูค่ะ
งานที่อาจารย์เคยทำกับน้องต้าเนี่ยทำที่ห้างร้าง New World เป็น Lighting Installation หรือเป็นนิทรรศการเล็กๆ หรืออะไรเงี้ย คือเราพยายามใช้พวกงานสร้างสรรค์ต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการชวนคนให้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของชุมชนเขาเอง อัตลักษณ์ของชุมชนโบราณเนี่ยนะคะ ให้ออกมาดูที่ร่วมสมัย แล้วก็ต้อนรับให้คนอื่นอยากจะมาเที่ยวย่านของตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันนะคะที่งาน Human Library นะคะ ในงานสถาปนิก หกหก
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ เมษายนนะคะ ที่ Impact Challenger Hall ค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ